เมนูสุขภาพวันนี้ขอนำเสนอยำไก่ย่าง 5 ดาวนะคะ แวะซื้อไก่ย่าง 5 ดาวหน้าปากซอย เริ่มต้นจากทำน้ำยำนะคะ อันดับแรกเลยเราก็หั่นผักต่างๆ เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ตั้งแต่มะเขือเทศ หั่นไปค่ะ ซอยพริกนะคะ ตามใจชอบ ใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ทั้งน้ำตาล น้ำปลา มะนาว ใส่ไปเลยจ้า บีบมะนาวไปนะคะ บีบไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มาถึงไก่ย่างนะคะ ต้องขอรบกวนแม่ครัวช่วยแกะไก่ย่างเลาะกระดูก หั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ หั่นเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำยำมาราดบนตัวไก่ได้เลยนะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ครัวเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ช่วยหั่นไก่ให้กับเราได้กินยำไก่ย่างอย่างอร็ดอร่อยนะคะ ว่าแล้วก็ราดน้ำยำลงไปเลยจ้า หน้าตายำไก่ย่างก็ดูหน้าตาน่ากินตามภาพเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ